อาจารย์ครับ
ครับ
<laughs> อาจารย์บีงหัวทำไมครับ
เช็คดูว่ากี่บาท
ผมอยากรู้อะว่าแบบว่าแบบพลังดิบกับ ดี แอล เอส อ่ะมัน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 ต่างกันยังไงแล้วมันต้องเปิดไหมไอ้
อ่า
frame gen อะไรนั่นอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
พลังดิบก็คือสิ่งที่การ์ดจอมันประมวลผลออกมา แล้วก็แสดงภาพออกมาเลย
อ่า
ส่วน DLSS เนี่ย มันเป็นเรื่องของ เอ ไอ ที่มันเหมือนกับเช็คแล้วว่า
อ่า
เฮ้ย การ์ดมันทำออกมา สามสิบ เฟรมใช่ไหมมันมี frame gen แทรกเฟรมขึ้นมาอีก ก็คือ Copy ภาพเดิมอะเอามาปรับนิดนึงให้มันดูเหมือนเฟรมถัดไป แล้วก็ใส่เข้ามาทำให้เวลาเราเล่นเกมเนี่ยมันรู้สึกแบบภาพมันลื่นขึ้น
อ่า
อาจจะกลายเป็น หกสิบ เฟรม หนึ่งร้อยสิบสี่ เฟรม อะไรประมาณนี้
ไม่แต่ผมอยากได้แบบพลังดิบแรงๆไงแต่ว่าไม่อยากเปิด frame gen อ่ะ
มึงก็ไปซื้อ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ สิ
แป๊บนึงนะกูปิดโทรศัพท์ก่อน สี่ศูนย์เก้าศูนย์
เออ
ไม่มีตังค์ไม่มี
มีตังค์บ้าล่ะ นี่ไงรู้อยู่แล้วว่าจะถามอะไร
ก็ไม่มีตังค์ไงแต่ว่าชอบพลังดิบไง
ก็ใช้ DLSS ไปสิ
ภาพไม่สวยไง ดี แอล เอส เขาว่าเขาว่าภาพไม่สวยแต่ไม่เคย
รู้ได้ไงว่าภาพไม่สวย
ไม่เคยเปิดหรอกไม่รู้ภาพไม่สวยหรอกเพราะว่ามันมันเป็นเอไอ
อ่ะ อ่าแล้วรู้ได้ไงภาพไม่สวย
ไงเขาว่ากัน
ทำไม เอ ไอ ถึงภาพไม่สวย
เขาบอกว่า เอ ไอ เป็นภาพแบบมันจะเป็นภาพเป็นเป็น fake frame ไงภาพไม่จริงมีคนเขาเคยเห็นอ่านในกลุ่มมา
เดิมพันกันเลยเปล่า
ว่า
สองจอ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเครื่องหนึ่ง
อืม
DLSS เครื่องหนึ่งไม่ DLSS แล้วทาย
เออ
ทายผิดยกสาขาให้ผมหมดเลย
อ๋อไม่เอาแต่นั้นแยกไม่ออกหรอกถ้าอย่างนั้นอ่ะ
อาจจะไม่ออกแล้วนะ
คิดคิดว่าแยกไม่ออกแยกไม่ออกก็ได้
โอเค
คือแยกออกแหละอืมแยกไม่ออกหรอก
อ่า สรุปออกไม่ออก
ออกไม่ออก